สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องแมวจรนอนกระบี่นะคะ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าของ การ ทำกำแพงนะคะ คุณยายไปไหนมา คุณแม่เรียกรีบวิ่งหา คุณยายครับอู้มาขอโทษลูก ขอโทษเหยียบหางเหยียบหาง9 ล้าน ทำอะไรกันคะ ไปดูกำแพงไปถึงไหนละ ป้าชัยอาจทำกำแพงถึงไหนแล้วลูกไปดูปะ มีตัง อ๋อคุณใหญ่ควบคุมงาน จะงก นี่ค่ะ ตั้งกำแพงเพื่อกัน ไม่ให้ตลิ่งถล่มกว่านี้นะคะ ช่างต้องทำงานแข่งกับน้ำขึ้นนะคะ ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะไปไหนกัน ไม่ได้ไปไหนครับ มาดูช่างเฉยๆฮะ เอ้า โอ้ ติดคุณแม่ แม่ไม่ได้ไปไหนค่ะ อะไรนะลูก ฮะ เอ๋ ยาย ไหนครับ
หลังจากที่คลิปเรื่องราวของคุณพี่นาสุวรรณาจาดพุ่มได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนส่งมอบสิ่งของรองเท้า เสื้อผ้า เสื้อกันหนาวและผ้าห่ม ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ดำเนินต่อไปได้ มีอาชีพ และมีกำลังแรงใจต่อสู้นะคะ ชีวิตหนึ่งภายใต้ห้องเก็บของใต้ถุนบ้านที่พออาศัยอยู่ได้ ด้วยความเมตตาของเจ้าบ้าน กับแมวอีก 8 ชีวิตค่ะ และก็มีบางตัวกำลังตั้งครรภ์ด้วย ชีวิตพี่นาก็สมถะไม่มีสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกใดก็มีเพียงพัดลมเก่า1ตัว และก็หุงหาอาหารโดยใช้เตาถ่านนะคะ แม้ชีวิตจะมีไม่มาก พี่นาขายของ ขาย เสื้อผ้าได้ก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันซื้ออาหารให้น้องแมวจรที่วัด ที่วัดป่ามะคาบนะคะ ใกล้ๆบ้าน อีกกว่า 30 ชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกการแบ่งปันของทุกท่านที่มอบให้บ้านแมวจรนอนพิจิตรและแมวจรนอนกระบี่นะคะ
ต้องขอขอบคุณแม่ต้อยเลยนะคะ เราจะเห็นว่าสมาชิก บ้านแมวจรกระบี่ มีปลอกคอ ทุกตัวเลยนะคะ แม่ต้อยได้ส่งปลอกคอมาให้น้องค่ะ การสร้างกำแพงก็คืบหน้าไปมากแล้วนะคะ จะล่าช้าตรงที่ว่าเวลาทำงานก็ต้องรอน้ำลด โอ้ย ชะงกดูอะไร <laughs> ฮะ ชะงกดูอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปชมภาพ ที่ แม่ต้อยส่ง ของมาให้น้องๆกันนะคะ คุณแม่ ดูพุงคุณแม่สิ ท้องกี่เดือนแล้วคะ ไหนดูตาสีฟ้า มาหันมาสิ นับทอง นับทองคะ วันนี้ของคุณแม่ต้อยส่งมาให้ วันนี้เป็นวันที่ 13 เพิ่งถึงเมื่อค่ำนี้นะคะ คุณแม่ต้อยได้ส่ง ตะกร้ากลับคืนมาให้ แล้วก็ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น อุโมงค์ <laughs> อุโมงค์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปประกอบ นี้ จำได้ตรงมีกระดูกดิ่งตุ้งติ้งที่ เด็กเขาเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเรา แกะแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ น้องเหมียวกำลังประกอบชิ้นส่วน ของเบาะ เด็กๆดูจะชอบ แม่ต้อยส่งอุโมงค์มาให้นะคะ อุโมงค์ เด็กๆน่าจะชอบ แล้วก็ส่ง กระพวนมาให้ด้วย ส่งปลอกคอ มาให้ครบทุกคนเลย ไม้ชอบสีชมพู สวย ผมมาเกิดวันอังคาร ข้างในนั้นนะ <laughs> จะบอกว่าไม่ต่ำกว่า4ตัว 4ชีวิตอยู่ข้างในนั้น ใครอยู่ข้างใน <laughs> มีซับออกมาแล้ว ดูข้างในมีอะไรลูก โอ้โห น้องเหมียวกำลังจะประกอบเบาะรองนอนสักอย่าง ใครอยู่ข้างในลูกใครอยู่ข้างใน
ขอบคุณแม่ต้อยและครอบครัวอีกครั้งนะคะ แม่ต้อยจากช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนล อย่ามัวห่วงว่าใครคิดกับคุณยังไง ให้ห่วงว่าตอนนี้คุณคิดอะไรทำอะไร พิจารณาสิ่งที่ตัวเองทำว่าดีแล้วหรือยัง เช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ถ้าชื่นชอบก็กดกระดิ่งติดตามสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ร่ำลาไปพร้อมกับเรื่องราวของพี่สุวรรณาจาดพุ่ม จังหวัดพิจิตรค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ